ได้เลือดคุณพ่อมาเต็มๆ น้องโพธิ์วัย 5 ขวบ ลูกชายชาคริต แย้มนามกับภาพล่าสุด น้องโพธิ์ ลูกชาคริตในวัย 5 ขวบ อินเนอร์นายแบบมาแล้ว หล่อได้พ่อจริงๆ นอกจากจะเป็นหนูน้อยอารมณ์ดีหน้าตาหล่อเหลา แถมยังช่างพูดช่างเจรจาแล้ว ในส่วนของความกล้าแสดงออก น้องโพธิ์ก็ยังได้เลือดคุณพ่อชาคริต แย้มนามมาแบบเต็มสตรีมไม่แพ้กันเลยด้วย การันตีได้จากคอลเลกชันภาพถ่ายล่าสุด ที่ถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม @monkeyann_9 โดยฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของคุณแม่แอน ภัททิรา ซึ่งเผยให้เห็นภาพของน้องโพธิ์ในลุคหล่อละมุนตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม เรียกได้ว่าเป๊ะปังสุดๆ แถมลีลาการโพสท่าก็ยังดูเป็นมืออาชีพมากๆ จนคุณแม่แอนถึงกับต้องเขียนแคปชั่นบรรยายโมเมนต์นี้เอาไว้เลยว่า อ่ะ วันนี้ทำงานเบาๆ ความเลือกรูปยากมากๆ ใครหลงมากองกันตรงนี้ @ชาคริต_love บักคีบอย 5 ขวบ 9 เดือนนิดๆ ขณะที่พี่ๆแม่ๆแฟนคลับ ซึ่งนอกจากจะอดใจไม่ไหวต้องเข้ามากดไลค์ให้กับความน่ารักของน้องโพธิ์กันอย่างล้นหลามแล้ว ทุกคนก็ยังเอ่ยปากชมเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า ออร่าซุปตาเปล่งปลั่งฉายแววชัดแจ๋วจริงๆ